สวัสดีค่ะ เจอกับเรื่องในบ้านนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่องเรื่องในบ้านนะคะ ใน YouTube แล้วก็ในช่องทาง Facebook นะคะ ชื่อว่าอะไรวะลืม <laughs> บ้านตามใจนะคะ เดี๋ยววันนี้จิ๊บจะมาเพาะหัวบอนสีนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้คือหัวบอนสีที่จิ๊บขุดขึ้นมาแล้วก็น้องอยู่ในช่วงของพักใบนะคะ อันนี้จิ๊บจะตัดใบออกให้หมดล้างให้สะอาดทำความสะอาดให้หมดนะคะ แล้วก็ผึ่งทิ้งไว้ อันนี้ประมาณ2วันนะคะ ให้น้องแห้งเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผงขาวๆนี่คือไตรโคเดอร์มาแบบผงนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกไตรโคเดอร์มาแบบผง นี่นะคะ ใส่หัวลงไปเลยค่ะ คลุกน้องไป อันนี้ประมาณ1ช้อนชา นะคะ พอหลังจากคลุกได้ที่แล้ว ไตรโคเดอร์มาตัวนี้จะช่วย เขาเป็นเชื้อราดีนะคะ เขาจะไปกินเชื้อราดี แล้วหลังจากนี้จิ๊บจะเพาะใส่มะพร้าวสับก่อนนะคะ นี่นะคะ แบบบ้านๆเราเลยนะคะ นี่ แล้วก็ มะพร้าวสับนี้แช่น้ำทิ้งไว้แล้ว คือเปลี่ยนแช่เปลี่ยนแช่ของจิ๊บน่าจะเกิน3วันแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็โอ๊ยแป๊บนึงนะคะ เปิดน้ำก่อน แป๊บนึงนะครับผม หลังจากที่เราเอามะพร้าวสับมาล้างอีกรอบนึงแล้วนะคะ จิ๊บก็จะเริ่มเอามะพร้าวสับใส่ใน นี่เลยค่ะผม นี่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็จะเอาหัวบอนสี นะคะ ที่คลุกไตรโคเดอร์มานะคะ จิ๊บจะ เอาฝั่ง ที่เขาจะมีหน่อเนี่ยแล้วตัดใบทิ้งเนี่ยขึ้นนะคะ แล้วก็วางเข้าไปแบบนี้ วางเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ วางเข้าไปบนนี้ ไม่ต้องกบอะไรเขานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ เอามะพร้าวสับ ที่เราล้างทำความสะอาดแล้ว วางรอบๆหัวนะคะ จะไม่ปิดทับนะคะ วางรอบๆหัวบอนสีนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะได้1กระถางแล้ว แล้วหลังจากนั้นพอเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาผงไตรโคเดอร์มาที่เหลือเนี่ยผสมน้ำนี้ให้เต็มเลย แล้วก็ราดรดเขาอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้อบ ใครไม่มีตู้อบก็ใส่ถุงควบแน่นได้ค่ะ นี่วิธีเพาะหัวบอนสีนะคะ ถ้าใครมีหัวใหญ่ๆแบบนี้จะผ่าก็ได้นะคะ แต่จิ๊บไม่ผ่านะ จิ๊บจะใส่น้องไปทั้งหัวนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ ฝากอีกหนึ่งช่องทางใน TikTok ด้วยนะคะ